น้ำตาลผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ตำ ใส่มะเขือเทศลงไป อย่าใส่หลาย มันเปลือง มะนาว พอ นี่ อันนี้น้ำปลาร้าผสมกับน้ำปลาเรียบร้อย จ้วง แล้วก็ซิมเบิ่ง แล้วก็เส้นมะละกอลงไป แล้วก็เม็ดกระถิน เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเอากุ้งลง นี่ อันนี้คือกุ้ง กุ้งลงเลย นี่ ขั้นตอนต่อไป เทลงถาด ผักแกล้มของเราก็จะมีกระถิน พริกหวาน ใบบัวบก หมากแปบ แล้วก็ผักกาดหอม แล้วก็ส้มตำ